ของการล่าฝัน True AF หก ของ วี หก ซานิครับ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ
จำได้แบบว่าอาถามว่าอะไร จะเป็นคำถามบังคับ
คะ
ถามมาสองคนแล้วนะ
อ๋อถ้าเกิด เอ่อมีคะแนนหนึ่งโหวต
หนึ่งโหวตใช่
ค่ะ จะให้ใคร
ถ้ามีคะแนนหนึ่งโหวตนะครับซานิคิดว่าตัวเองเนี่ยจะโหวตให้ใคร ในสิบสองคน
หนูต้องตอบไม่ต่างจากเพื่อนแน่นอนค่ะเพราะว่าเราสิบสองคนเหมือนกันหนูให้กริดค่ะ
ให้กริดเหมือนกัน ผมชักอิจฉากริดแล้วนะ อะไรใครๆมาก็ให้กริดให้กริดหมดเลยเพราะอ่ะต้องมีเหตุผลของซานิเอง
คือเขาเป็นคนสู้มาตลอดนะคะ ซึ่งหนูเห็นเขาทุกครั้ง หนูไม่เคยเห็นน้ำตาเขาแม้สักหยดเดียว ทั้งๆที่แบบ เขาเจอเรื่องที่มันมันร้ายมาอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะคะแล้วก็เขาออกอาทิตย์แรก
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดคนที่แบบ ขึ้นมายืนตรงเนี้ยค่ะจะเข้าใจเลยว่าการที่ ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนต่อหรือแบบไม่ได้เหมือนที่มามาอยู่ที่นี่มันเหมือนการศึกษาต่อค่ะแล้วก็แบบเขาอยากเรียนมากอยากเรียนทั้งทุกอย่างทุกคลาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาต้องออกไป เขาเป็น คน ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าวีคนั้นน่ะมัน เขาเข้มแข็งมาก แล้วทุกคนก็ยิ้ม ทั้งน้ำตาแต่เขาไม่มีน้ำตาสักหยดเดียวคือคือเขาปลอบทุกคนเขาปลอบ เราด้วยค่ะ
อืมนี่แสดงว่าส่วนหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเห็นใจ เห็นใจกริดและความสามารถของเขาล่ะครับ
โอ้โหอันนี้หนูไม่แทบไม่ต้องพูดถึงแล้วค่ะ
อืม
เอ่อหนูหนูมีคำพูดคำเดียวแค่ว่าถ้าคุณคุณคิดว่าคนที่ไม่ได้เรียนขนาดนี้ค่ะไม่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 ได้เรียนหมายถึงเขามีเวลาแค่อาทิตย์เดียวที่จะ เข้ามาเรียนรู้ค่ะ
อืม
แล้วก็กลับมาใน week ต่อไปแล้วก็กลับมาใน week featuring
สุดยอด
แล้วก็กลับมาใน week battle แล้วเขาก็ทำให้พิสูจน์ได้ว่าที่จริงแล้วคือเขาตัวจริงมาอยู่แล้วค่ะ
ทึ่งเลยนะครับ สิบเอ็ดสัปดาห์ผ่านมาแล้วสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับซานิจำได้ไหมว่าสัปดาห์ไหนที่เป็นสัปดาห์ที่ซานิภูมิใจมากที่สุดแล้วก็คิดว่าทำได้ดีที่สุด
อืม หนูคิดว่าตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยมั้งคะที่จริงหนูภูมิใจหมดหมดทุกสัปดาห์นะคะทั้งหมดเลยแต่ว่า หนูภูมิใจสัปดาห์แรกเพราะว่าหนูได้ขึ้นไปยืนที่ธันเดอร์โดมครั้งแรกในชีวิตหนู
ค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์แรกเลยนะครับ
ค่ะภูมิใจมาก
อืมครับ อีกนิดนึงเรายังมีเวลาอีกหน่อยนึงนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในบ้านครับ
ก็วันนี้ก็เป็น วันสุดท้ายที่ ทุกอย่างนะคะก็จะ
กำลังจะจบ
กำลังจะจบลงแล้วก็กำลังจะพิสูจน์แล้วว่าใครเป็นสุดยอดนักล่าฝันใช่ป่ะคะแต่สิ่งที่หนูอยากจะพูด ก็คือหนูขอบคุณ ทีมงานทุกคนที่ลำบาก มากับมากับพวกหนูทุกคนสิบสองคนนะคะขอบคุณคุณครู ขอบคุณ อาต้อย
ขอบคุณครับ
ที่มายืน สัมภาษณ์เพื่อให้หนูแบบได้ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่บอยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยค่ะ
นี่คือซานิ วี หกครับเชิญครับ
สำหรับเพลงต่อไปนะคะ เป็นเพลงที่นี้ชอบมากที่สุด แล้ววันนี้นะคะ นี่ได้มาร้องให้ทุกคนที่นี่ฟังและก็อยากให้ทุกคนที่นี่ไม่ว่าจะอยู่ทางซ้ายขวาข้างบนข้างล่างทุกคนนะคะ ร้องไปพร้อมๆกัน คุณร้องแค่สามคำง่ายๆนะคะ คำว่าเย่เย่เย่กับเพลงนี้ค่ะ What's up Twenty-five years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, for whatever that means. And so I cry sometime when I'm lying in bed, just get it all out what's in my head, and I, I'm feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream on top of my lungs, what's going on? Then I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going On? Then I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? ขอดูมือสวยๆทุกคนหน่อยได้ไหมคะ สุดยอด Ooh, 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 ooh. And I try. Oh my God, do I try? I try all the time in this institution. Yeah, and I pray. Oh my God, do I pray? I pray every single day for revolution. And so I cry sometime when I'm lying in bed, just get it all out what's in my head, and I, I feel it a little peculiar. Yeah, yeah. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream for top of my lungs, what's going on? Come on, sing it! Woo! Then I say, I say, what's going on? Then I say, I say, what's going on? Then I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? Then I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 yeah. I say, hey, what's going on? Then I say, hey, yeah, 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 yeah. I say, hey, what's going, what's going, what's going on? Ooh.
Ooh, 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 oh, da, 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 da. Hey, hey. Twenty-five years of my life and still I'm trying to get up that great big hill of hope for destination.
ซานิ วี หกครับ และโชว์ต่อไปจะเป็นโชว์สุดท้ายและท้ายสุดของการล่าฝันของสาวน้อยคนนี้ครับ วี สิบ ครับน้องแอนครับวันนี้ได้แต่งตัวสวยทั้งสองชุดเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าน้องแอนมีหนึ่งโหวตจะโหวตให้ใคร
ให้เฮียกฤษค่ะ
ใครนะ
เฮียกฤษ
กริดอีกแล้ว
ค่ะ
จำได้ไหมว่ากริดนี่เขา V อะไร
วีเจ็ดค่ะ
วี เจ็ดนะฮะทำไมถึงโหวตให้กริดอีก
ค่ะ เฮียกฤษเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนนิสัยดีเป็นคนที่ให้ใจกับแอนมากๆค่ะสำหรับแอนที่ที่แอนสัมผัสได้ค่ะเฮียเป็นเป็นเฮียที่เป็นห่วงแล้วก็คอย support ทุกอย่างเท่าที่ตัวเขาจะทำได้ให้หนูตลอดเวลา
อ๋อก็ไม่ไม่ได้เห็นแก่ตัวคนเดียวนะครับก็ก็มีใจเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนๆทุกๆคนด้วยตรงนี้ที่เราเทใจให้เขา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกคนก็เทใจให้เขาทั้งสี่คนเลย
ค่ะ
นะครับ อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในบ้านไหมครับตอนนี้เชิญครับ
เอ่อขอบคุณโชคชะตาพรหมลิขิตที่ทำให้ทุกๆคนได้มาเจอกันได้มาใช้ชีวิตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนนะคะพี่บอยอรรถพลพี่ๆช่างกล้องพี่ๆที่คอยดูแลเราแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหรืออาหารคุณแอนรู้ว่ามันเป็นหน้าที่ค่ะแต่ถ้าคุณไม่มีใจที่จะทำงานตรงนี้ ไม่ได้ แต่แอนสัมผัสได้ว่าทุกคนให้ใจกับพวกเราทั้งสิบสองคนจริงๆกับรายการ True เอ เอฟ หก จริงๆค่ะ
ก็ถือว่าทุกคนได้เสียสละเพื่อเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับน้องแอนครับ ในสิบสองสัปดาห์เนี่ย คิดว่าสัปดาห์ไหนที่ประทับใจน้องแอนมากที่สุดและชอบมากที่สุดกับตัวเองครับ
แอนชอบทุกสัปดาห์ค่ะ
ทุกสัปดาห์เลย
เพราะรู้สึกว่าแอนก็เต็มที่ทุกๆสัปดาห์ค่ะ แต่ที่ชอบเป็นพิเศษก็มีวีคเอ่อ power ค่ะ
อ๋อ
ที่เบอร์นี้ไม่มีคนของเธอค่ะ
นั่นเป็นเป็นสัปดาห์ที่ชอบมากที่สุดแต่ว่าถือว่าจริงๆแล้วเราได้ทำเต็มที่แล้วทุกๆสัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ตัดสินชะตาชีวิตของเราบนเวที
ค่ะ
True เอ
ค่ะ
เอฟ หก นะครับน้องแอนวีสิบ
ขอบคุณนะต้อย
ครับขอให้โชคดีครับ
You want all my love and my devotion. You want my loving soul right on the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is you really don't have the time. You got a one night only, one night only, that's all you have to spare. One night only, let's not pretend to care. One night only, one night only, come on, big baby, come on. One night only, we only have to die. In the morning, this feeling will be gone. It has no Chance going on. Something so right has got no chance to leave. So let's forget about chances. It's one night I will give. You want all my love, my devotion. You want my love and soul right on the line. I have no doubt that I will love you forever. The only trouble is you really don't have the time. You've got one night only, one night only. That's all you have to spend. One night only, let's not pretend to care. I got one night only, one night only. Come on, baby, come on. One night only, we only have to dance. We only have to dance. We only have to dance. One night only, one night only. One night only. Come on, come on. One night only. Come on, come on. You and I will be running out of time. Ooh, come on, yeah. Come on, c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 ome on. One night only, one night only, that's all you have to spend. One night only, let's not pretend to care. I got one night only, one night only. Come on, baby, more. One night only, we only have to know. I got one night only, one night only,
วี สิบ ครับน้องแอนเชิญซานิครับ ฟังคอมเมนต์จาก commentator ทั้งสามท่านนะครับ เริ่มที่คุณไก่ครับเชิญครับ
ครับ ถือว่าเป็นโชว์ปิดที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับทั้งสองคนครับทำได้ดีมากครับ สำสำหรับซานินะครับก็เลือกเพลงที่เป็นตัวตนของตัวเองทั้งสองเพลงนะครับแสดงให้ชัดเจนเลยแล้วก็ ซานินี่พร้อมที่จะออกอัลบั้มได้เลย นะครับ ซานิ ผ่านเพลงต่างๆมาแล้วทำได้ดีหมดแล้วทำได้เป็นตัวของตัวเองมากเลยซานิสมกับฉายาที่ว่าซานิได้หมดจริงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ออกออกไปอย่าลืมลดความอ้วนด้วยนะครับแล้วก็ ต่อไปน้องแอนอ่าน้องแอนนะครับก็เพลงเป็นเป็นคนที่มีลีลาสวยสง่าทักษะการร้องยอดเยี่ยมนะครับสุดยอดมากวันนี้เพลงยากถึงแม้จะมีหลุดหลุดบ้างพี่ถือว่าทำได้ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยอยากให้ขอเป็นให้จากการที่ได้ฟังคำพูดแล้วสายตาของน้องๆแล้วพี่ว่าเป็นศิลปินที่ดีแน่นอนครับ
เชิญคุณติ๊กครับ
เอ่อผม ผมอยากจะ เอ่อวิจารณ์รวมๆทั้งสองคนเลยนะฮะคือทั้งสองคนนี้ไม่ว่า น้องแอนหรือว่าน้องซานิ ผมใช้คำว่า <laughs> ทะลุเพดานครับ คือเพดานมันมีอยู่สูงแต่อันนี้เลยไปแล้วเลยไปแล้วนะฮะ ถ้าผมเป็นคนที่จะต้องโหวตหรือว่าเลือกเนี่ยผมผมเลือกไม่ถูกเลยคือคนหนึ่งเนี่ยมีเอกลักษณ์อย่างชัดเจน นะฮะ อีกคนหนึ่งเป็นคนที่มีความสามารถทุกๆด้านทำอะไรก็ดีไปหมดนะฮะก็ได้แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครชอบใครก็เลือกเอาเลยแล้วกันนะครับขอให้โชคดีทั้งสองคนครับ
เชิญคุณปังครับ
บอกได้คำเดียวเลยครับว่า เหมือนดูคู่ชิงนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยนะครับผมคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันเลยทั้งสองคนเนี่ยนะครับบอกคุณผู้ชมทางนี้และทางบ้านด้วยนะครับพร้อมแล้วครับที่จะเป็นขวัญใจมหาชนครับ คู่นี้เนี่ยนะคู่นี้เนี่ยนะ ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งหรือที่สองเนี่ยก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งชอบมากพี่ไก่บอกว่าซานิได้หมด แต่ว่าพี่ปังเนี่ยได้ตลอดครับผม แล้วก็อิจฉาอิจฉาอีกนิดนึงนะครับอิจฉาพี่กฤษมากเลยใครๆก็เรียกเฮียไม่หยุดหรอกไม่ยอมหยุดอ่าฮะ ใครๆก็เรียกพี่กฤษว่าเฮีย แต่ไม่อยากเลยว่าตัวพี่เองเนี่ย ตัวเฮียเลยครับผม นั่นหมายถึงพี่ใหญ่แปลว่าพี่ใหญ่ครับสุดท้ายแล้วครับ ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับ Academy Fantasia นะครับมีโชว์ดีๆให้เราดูมาตั้ง สิบสอง สัปดาห์สมแล้วครับที่เป็นสุดยอดรายการที่มีคนโหวตมากที่สุดในประเทศไทยนะครับโชคดีครับ
วี หก ซานิ วี สิบ น้องแอนครับ